สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้พามาดูว่านอีกต้นหนึ่งที่เขามีความคล้ายกับเศรษฐีเรือนนอกมาก แต่ว่า เขาจะมีขนาดของต้นที่ใหญ่กว่า แล้วก็การจัดเรียงตัวของใบ เป็นแนวพัด ซึ่งจะไม่เหมือนเศรษฐีเรือนนอก แล้วก็ไม่ใช่พวก spider plant อันนี้ให้ดูเศรษฐีเรือนนอก ก็คือไม่ได้มีการเกิดต้นใหม่ที่ปลายดอกนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือคล้ายแต่เป็นคนละตัว ว่านตัวนี้มีชื่อว่าว่านเศรษฐีด่างค่ะ หรือว่าว่านกำแพงเงิน ซึ่ง เราก็จะไม่ค่อยเห็นในท้องตลาดนัก เป็นว่านที่ยังราคายังไม่แรงนะคะ ยังสามารถที่จะ เก็บสะสมกันได้ในราคาเบาๆเขาบรรยายลักษณะไว้ว่าใบยาวรูปหอกปลายแหลมใบสีเขียวเข้มมีแถบที่ริมใบทั้งสองข้างสีขาว ตั้งแต่โคนใบไปจนถึงปลายยอด โคนต้นมีสันฐานดั่งว่านพัดแม่ชีก็คือแผ่ลักษณะแบบนี้นะคะ แผ่ทางกว้างแบบนี้ ก็คือใครเล่นไม้ด่างเนี่ยก็โดนเลยนะต้นเนี้ย ใช้ได้เลยอะ ส่วนสูงจากดินถึงปลายใบเขาบอกว่าประมาณหนึ่งเมตรแต่จริงๆเรายังไม่เคยเห็นขนาดนั้นนะคะ อย่างอันนี้ต้นใบต้นนี้ใบที่ยาวที่สุดก็อยู่ประมาณห้าสิบ ห้าสิบหกสิบเซนได้ คือเราว่าขนาดเขาก็กำลังสวยอะคือถ้าใหญ่กว่านี้ก็กลายเป็นพับพึงไปแล้วแหละ มักจะแตกหน่อออกกอไปทางด้านข้างเนี่ยก็ลักษณะแบบนี้ คือเขาก็จะมีหน่อใหม่ขึ้นมาทางด้านข้างแบบนี้ ดอกออกต่อจากโคนต้นขึ้นมาชูช่อถึงปลายใบดอกมีขนาดเล็ก เกสรเป็นสีเหลืองเหลืองอ่อนนะคะแล้วก็ กลีบดอกจะเป็นสี อมม่วงม่วง ก็น่ารักตะมุตะมิของเขาดี ตัวดอกก็ออกมาจาก คือจะว่าโคนก็คงเป็นโคนด้านในอะค่ะ แต่ก็โคนนั่นแหละอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนัก ค่ะ ว่านนี้เขาก็มีลักษณะ สวยสง่าปลูกเลี้ยงง่าย ปลูกกลางแจ้งได้ ประโยชน์นะคะ บรรยายเอาไว้ว่าให้คุณทางอยู่คง อยู่คงก็คือคงกระพันชาตรี ต่อหอกดาบแลเขี้ยวงาสารพันหากบูชาด้วยผ้าสีต่างๆ เอามาพันให้รอบกระถางเมื่อคราออกดอกหรืองามผิดตา ผู้เป็นเจ้าของจะประสบโชคลาภอย่างน่ามหัศจรรย์ภายในเวลาไม่ช้า สาธุเด้อ สาธุ คือช่วงนี้มันเป็นฤดูกาลที่เขาออกดอก แต่จริงๆเราว่าเขาก็เป็นไม้ที่เลี้ยงไม่ยากนะ อย่างอันนี้ช่อดอกอาจจะเล็กหน่อย นี่นะคะ ชิ้นส่วนของใบหรือหัวว่านหากนำติดกระเป๋าไปที่ใดจะมีคนคอยต้อนรับนับถือ นับหน้าถือตาดังเศรษฐีฉะนั้นแลนับว่าเป็นว่านเสน่ห์ที่ควรสนใจใฝ่หามาเข้าชุดกับว่านเศรษฐีอื่นๆ คือว่านตัวเนี้ย อย่างที่เคยเล่าเอาไว้ในเรื่องของเศรษฐีที่มีขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีที่มีอยู่สามตัวคือเรือนนอกเรือนกลางและเรือนเรือนในตามที่เราได้เคยอัดคลิปไปแล้วนะคะ ส่วน เศรษฐีด่างชุดเนี้ยจะเป็นประมาณชุดที่สองที่เริ่มมีตั้งแต่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ที่เริ่มเล่นหาต้นนี้กันนะคะ แต่ก็ คือ ก็ไม่แพร่หลาย ก็ต้องยอมรับเลยว่าไม่แพร่หลาย ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไร เพราะมันหายากหรือ เพราะอะไร แต่เราว่าถ้าจะเลี้ยงไม้ด่างสักต้นเนาะ ไหนๆเราจะเล่นไม้ด่างแล้วก็เล่นไม้ด่างที่ มีความเป็นว่านด้วย มันก็เท่ากับเราได้กำไรสองต่อเนาะ ก็น่าจะดี คือทั้งเจริญหูเจริญตา แล้วก็ยังหวังสรรพคุณในด้านของความเชื่อของเขาได้อีก ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลที่ดีมากอีกตัวหนึ่งเลย วิธีปลูกก็ใช้ดินเบาหรือดินร่วนซุย ก็คือดินที่ระบายน้ำได้ดีอะค่ะ จริงๆว่านตัวนี้ไม่ยากเลย ก็ เวลาถ้าเราสมมติว่าเราจะใส่กระถางสวยๆนะคะ การปลูกต้นไม้เนี่ยจริงๆแล้วกระถางดำเนี่ยไม้งามที่สุดเท่าที่เราสังเกตเนาะ เพราะเราเคยเปลี่ยนเป็นกระถางดินเผากระถางกระเบื้องอะไรเงี้ย มันไม่ค่อยงาม เพราะนั้นถ้าเราอยากได้กระถางสวยๆอ่ะ เราว่าใช้กระถางดำแบบเนี้ย แล้วใช้วิธีสวมกระถางสวยๆ น่าจะดีกว่าในความคิดของเราเนาะ แต่ถ้าใครมือเย็นจริงๆเลี้ยงใส่กระถางอะไรก็งามเนี่ยก็โอเคเลยค่ะ แต่ความรู้สึกของเราคือเราเลี้ยงใส่กระถางดำเนี่ย มันจะโอเคที่สุด แล้วก็ถ้าเราอยากให้เขาสวยเพิ่มขึ้น เราก็จะใช้วิธีสวมทับด้วยกระถางสวยๆ ให้เป็นสวมทับด้านนอกเอา สถานที่อันควรตั้งเหมาะแก่การที่จะตั้งให้เด่นเป็นที่สะดุดตาแก่ผู้ได้พบเห็น หรือจะตั้งให้อยู่ในหมู่ว่านเศรษฐีทั้งหลายก็ได้ เป็นการจัดไม้ให้เข้าชุดกันสะดวกต่อการดูแลรักษาหากเลี้ยงไว้ไม่กี่ต้นก็ควรนำออกมาโชว์หน้าร้านหรือใส่ตู้โชว์สินค้าก็ได้ แสดงว่าเมื่อก่อนทำแบบนั้น ความสวยงามของใบกับอานุภาพทางเสน่ห์จะแสดงออกมาด้วยการเรียกคะแนนนิยมจากผู้สัญจรไปมาให้กลายเป็นลูกค้าที่ดีไปในที่สุด จึงควรที่ผู้มีนิวาสถานอยู่ริมถนนหรือมีร้านค้าควรจะหาไว้โดยทั่วหน้ากันเทิน คือถ้าเขาจับจับเขาแต่งองค์ทรงเครื่องอะค่ะ จากต้นไม้ด่างที่อาจจะไม่ได้สะดุดตามากนัก ก็สามารถที่จะสวยโดดเด่นขึ้นมาได้ แต่ลองพินิจพิจารณาดีๆ เราว่าเขามีความสวยของเขาอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นก็เลยฝากเอาไว้นะคะ เผื่อใครที่ชอบหรือกำลังมองหาไม้ด่างอยู่แล้วก็ลองสะสมเศรษฐีด่างต้นนี้ในราคาที่ไม่แรงแล้วก็ยังหาได้ไม่ยากนะคะ ค่อนข้างมีค่อนข้างมีตามตลาดทั่วไปอยู่ หรือถ้าใครหาไม่ได้แล้วอยากได้ไม้ตัวนี้ไว้เก็บสะสมก็ทักเข้ามาได้นะคะ เราก็พอมีแบ่งปันบ้างนะคะ วันนี้วรากรสมุนไพรก็ขอฝากเรื่องว่านเศรษฐีด่าง ว่านสายคงกระพัน แล้วก็เป็นเรื่องของ ว่านนำโชคนะคะ ประสบโชคลาภจากการออกดอก อันนี้เป็นความเชื่อนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณ บางทีโชคลาภมันไม่ได้อาจจะมาในไม่ได้อาจจะมาในรูปของการถูกหวยรวยเบอร์อย่างเดียว แต่อาจจะมาในรูปของการมีลูกค้าที่ดีๆ มี connection ที่ดีๆ หรือว่าใครรับราชการเป็นมนุษย์เงินเดือนหรืออะไรก็อาจจะโชคลาภก็อาจจะหมายถึงการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เรื่องเลื่อนเงินเดือนอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะ เพราะนั้นโชคลาภไม่ได้หมายถึงการซื้อหวยรวยรวยเบอร์อย่างเดียว อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของเรานะคะ จะพยายามหาไม้สมุนไพร ไม้หายาก ไม้มงคลต่างๆนะคะ แล้วก็ค้นคว้าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับไม้นั้นๆ มาเล่าสู่กันฟังในโอกาสต่อไป ขอบคุณมากค่ะ